สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูวีโก้ในราคา 129,000 บาทนะครับ บอกราคากันก่อนเลยนะครับ ลูกค้าวันนี้นะครับเพิ่งเก็บข้าวเสร็จนะครับ ด้านหลังที่ตากข้าวไว้ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ Toyota Vigo คันนี้ปี 2008 เครื่อง 2005 นะครับรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ลูกค้ารีวิวตามความจริง ใครสนใจโทรหาได้เลยนะครับ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรถกันเลยครับกับคันนี้นะครับ โตโยต้าวีโก้นะครับคันนี้เลยนะครับ เป็นราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนให้นะครับ รถเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนี้นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะตัวนี้นะครับ ไม่เคยเสริมแหนบไม่มีบรรทุกหนักนะครับ คันนี้เป็นสภาพของเดิมแท้โรงงานอยู่นะครับ แต่รถเคยเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายนะครับต่างๆนะครับ เป็น Toyota Vigo J นะครับ เป็นตัวมือหมุนนะครับ ฝาทงฝาท้ายนะครับ รอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ เด่นชัดมาก สภาพของเดิมโรงงานแท้ วันนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดต่างๆ กันเลยนะครับ ถอยรถ นะครับ ใครอยากได้ไว้ทำมาหากินนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2008 นะครับ หมายเลขคัสซีจะอยู่ด้านท้ายนะครับยางโอเคนะครับยางใช้ได้ 4 เส้นนะครับ ยังพอใช้ได้นะครับ ลูกค้าราคา 129,000 บาทกับ Toyota Vigo คันนี้นะครับ ภายในสวยๆ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เลขไมล์นะครับ 275,000 กิโลนะครับ ไม่การันตีเลขไมล์นะครับ ตู้แอร์นะครับแอร์อะไรต่างๆนะครับ ผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับ ภาษีปี 68 ต่อให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับนี่ภาษีปี 68 เล่มนะครับ ทะเบียนพร้อมนะครับ คันนี้ขอขายเงินสดนะครับ 129,000 บาทต่อรองได้นะครับ ลูกค้าอยากได้ราคาแบบเบาๆ หรือยังไงก็โทรเข้ามาได้นะครับ โทรมาสอบถามผมได้นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับคันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้รายละเอียดต่างๆ จะพาชมแบบครบรถครบทุกอารมณ์เลยนะครับ ให้แบบเห็นกันเลยนะครับ พร้อมไปใช้งานนะครับ ถ้าใครจะเอาไปวิ่งข้าวนะครับ พูดง่ายๆเนาะลูกค้าซื้อตอนเดียวไปใส่กระบะคอกเสริมนะครับ ไปวิ่งข้าวนาปังนาปีช่วงฤดูการเกี่ยวข้าวแบบนี้นะครับ แต่คงตอนนี้ซื้อไปคงไม่ทันแล้วล่ะนะครับ เพราะเขาเริ่มทยอยเกี่ยวกันแล้ว แต่เอาไปไว้บรรทุกมันสำปะหลังเอาไว้ขายตามบ้าน ไม้ยูคงไม้ยูคาอยากจะบรรทุกนะครับ หรือว่าจะไว้ไปตลาดอะไรต่างๆ ใส่ของใส่คอก ผมบอกได้เลยคุ้มค่ามากกับ 129,000 บาทคันนี้นะครับ เริ่มจากกันชนหน้าดูนะครับ สีกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เห็นไหมครับ สีนะครับ สภาพสวยงามนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม สีกระโปรงหน้านะครับ ไฟตาตัวเดิมแท้แน่นอนปี 2008 อย่าลืมนะครับ ปี 2007 จะเป็นสีเหลือง ปี 2008 จะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นไฟตาตัวนี้ แล้วกระจังหน้าจะเป็นหน้ายักษ์ลงมานะครับ ตัวนี้คือปี 2008 นะครับ ลูกค้านี่นะครับ ตัวนี้ไฟตาจะเปลี่ยนนะครับ กันชนหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือโฉมปี 2008 นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ลูกค้าฝาเดิมโรงงานนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับ สีเสสันสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอน ยางนะครับ 195 ขอบ 15 นะครับ ยางขอบ 15 เป็นล้อกระทะ ฝาครอบแม็กมีให้นะครับ แก้มนะครับ สวยๆนะครับ กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมา หลังคาไม่มีผุแน่นอนนะครับ ตัวนี้ รอยสีมันลอกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มประหลอดติดใหม่เรียบร้อยนะครับ มือจับเป็นสีดำนะครับ ด้านข้างประตูไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับอ้าวเปิดล็อกไว้ซะนั้นเลยฝั่งนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดประตู เอาฝั่งนู้นให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดประตูก่อน นะครับ เป็น เดี๋ยวผมจะทยอยไปทีละฝั่งกันนะครับ ลูกค้าต้องไปทีละฝั่งเอาฝั่งซ้ายกันก่อนให้แบบละเอียดกันเลยนะครับ ในราคา 129,000 บาท ราคานี้คุ้มค่ามาก เอาไปบรรทุกยางพาราใครมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ภายในสภาพสวยมาก คอนโซลด้านข้างดูนะครับ สภาพสวยๆเนี่ย ประตูนะครับสวยๆนะครับ เนี่ยประตูนะครับ ประตูก็นี่สภาพโอเคนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับ ประตูตัวนี้นะ น่าจะเป็นประตูที่ซ่อมมานะ เซียงกงมานะครับ ตัวนี้ เพราะมันไม่ใช่ซิลิโคนตัวเดิมของโรงงานเห็นไหมเอาซิลิโคนเดิมอยู่ครับ แต่ทำสีมานะ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ประตูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวประตูตัวนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมานะ อันนี้น่าจะเปลี่ยนมาตามที่ผมดูมา อันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นของ ของเบิกใหม่มานะครับ เบิกใหม่มาทำใหม่นะ นี่นะครับ ประตูด้านข้างนะครับ เคยทำสีมาก็เคยเปลี่ยนมานะครับ เจ้าของเดิมตะเข็บด้านข้างนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับ นี่นะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมไม่มีรอยดัดนะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับ เห็นไหมจนถึงพื้นเลยนะครับ สภาพของเดิมนะครับ ไม่มีการตะแคงคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้สบายใจได้เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ คานโครงคานเสาอะไรต่างๆนะครับ สภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเค นะครับ นี่นะครับ ก็รีวิวคนเดียวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ทั้งเก็บตะเข็บอะไรต่างๆ ก็คนเดียวทำนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีคนที่บอกว่ามาถือกล้องให้นะครับ น้องหลานน้องชาย คอนโซลนะครับ ก็ไม่แตกไม่หักนะครับ คอนโซลใช้งานได้ปกติวิทยุดังนะครับ วิทยุดังแถมฟรีไปด้วยนะครับ ตะกรุดสวยๆแถมฟรีนะครับ แถมฟรีไปให้ด้วยนะครับ นี่นะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย68เรียบร้อยนะครับคอนโซลแอร์เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นเอายางมาดีดหูนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ รับประกันแอร์เย็นแน่นอนนะครับ ภายในด้านข้างข้างหลังนะครับ ไม่มีร่องรอยการเป่าแก๊สไฟลนแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมาต้องมีการซ่อมแซมอะไรหนักๆด้านหลังตัวนี้ไม่มีนะครับอันนี้ ด้านข้างนะครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ ด้านข้างก็ถือว่าสภาพทำสีมาก็จริง แต่ก็สภาพสวยๆนะครับ เห็นไหมลูกค้าไม่มีร่องรอยขูดขีดเลย เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ฝาถังน้ำมันได้รุ่นถุงยางไปใช้งานนะครับ เพราะว่าฝาน้ำมันมันหายนะครับ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะไปสั่งซื้อฝาน้ำมันอยู่นะครับ ฝาน้ำมันวีโก้นะครับ ตัวนี้ฝาน้ำมันมันหลุดนะครับอันหายนะครับ มาผมซื้อรถมาฝาน้ำมันมันหลุดหายนะครับ ไม่รู้ว่าเติมน้ำมันที่ไหนแล้วลืมไปหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าใส่ครับ รุ่นใหม่นะครับ ถังน้ำมันฝาน้ำมันรุ่นนี้นะครับ หายากหน่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ สั่งทำพิเศษนะครับ ต้องมีผ้านะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกนะครับ อัดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็คือต้องอุดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าด้านโครงด้านข้างตามสภาพนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราเก็บงานให้ละเอียดแน่นอนนะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยขูดขีดตำหนิแน่นอนนะครับ ฝาทงฝาท้ายอะไรต่างๆ สภาพใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ถือว่าด้านท้ายโอเคนะ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คเด่นชัดไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลย 129,000 บาทกับคันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ เอาไปใช้รับเหมาก่อสร้างนะครับส่งได้สบายๆนะครับ ลูกค้าอยากจะเอาไปไหนทำอะไรได้หมดเลยนะครับคันนี้แม็กไลเนอร์มีให้ใส่ให้พร้อมนะครับ กระบะล็อกด้านท้ายแน่นดีด้วยนะครับ โลโก้อะไรต่างๆ ไฟท้ายยังดีไม่แตกไม่หักกระบะด้านข้างบางๆเดิมๆสวยๆใสๆนะครับคัสซีหมายเลขคัสซีด้านท้ายสวยๆอยู่นี่เลยนะครับ หมายเลขคัสซีสวยๆนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกัน อันนี้ 129,000 บาทนะครับ ลูกค้า ฟังเสียงเนี่ยนะครับนี่สวยจริงครับ สวยจริงฟิล์มอะไรต่างๆ ก็สภาพใหม่นะครับ มานะคอนโซลอะไรต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ลูกค้ามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะสายเปิดนะครับ ก็มีให้อะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าวันนี้ดูรายละเอียดต่างๆ กันเลยนะครับ ผมจะพามาดูแบบ สำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ชัดเจนกว่านี้กับบ่มีแล้วครับ บอกลูกค้าเบิดทุกอย่างนะครับ ซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมพามาดูนะครับ กระปุกน้ำยาหล่อเย็นไล่ระบบให้ใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไล่ระบบให้ใหม่ แผ่นคลัตช์หน้าคลัตช์แอร์นะครับทำให้ใหม่ไล่ระบบล้างตู้ล้างแอร์เปลี่ยนคอยล์เย็นอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็คือไล่ระบบ reset ของแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือไม่มีการแบบว่าจะเติมน้ำยาแล้วก็ให้ลูกค้าไปเลยไม่ใช่นะครับ reset ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงคานหน้านะครับน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีการขยับนะครับ เห็นไหมฝั่งทางด้านนี้ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนเห็นไหมครับ ตัวนี้สภาพของเครื่องสวยๆเลยนะครับคานหน้าหมายเลขคานตัวเดิมโรงงานแท้ แบตเตอรี่ลูกใหม่ให้ไปเลยนะครับ เป็น GS แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แล้วก็น็อตฝั่งทางด้านนี้ทุกอย่างสภาพของเดิม ไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการชนแน่นอนไม่มีการอะไรต่างๆ แน่นอนนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ถามว่ามีรอยซึมไหมมีนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนลูกยางฝาครอบวาล์วนะครับ อันนี้ฝาครอบวาล์วตัวนี้มันรั่วนะครับ ยางตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ ราคานี้เราเก็บงานให้หมดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีให้ลูกค้าต้องไปทำอะไรอีก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย 129,000 บาทนะครับ ส่วนโช้คนะครับก็จะเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องดังนิ่มมาก ผมบอกได้เลยเครื่องดีมาก เนี่ย ดูนะครับ เครื่องดีมากเลย เห็นไหมครับ นี่นะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอน 129,000 บาท เครื่องดีนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีมาก เครื่องดังนิ่มอะไรต่างๆ พร้อมนะครับ เอาพูดง่ายๆลูกค้าคันนี้ถือว่าสวยมาก แอร์เย็นด้วย แล้วก็เครื่องดีนะครับ ดูคันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู เห็นไหมครับ แอร์หนาวครับ แอร์หนาวคันนี้แอร์หนาวเลย แอร์เย็นมากครับ แอร์เย็นมาก ไม่เย็นได้ไงทำล้างตู้ใหม่อะไรต่างๆ ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าราคานี้เล่มพร้อมโอนนะครับ พร้อมใช้งานให้ได้เลยนะครับ 129,000 บาท ใครอยากได้ใครสนใจโทรหาผมได้เลยนิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 ฝากระโปรงเดิมฝาหน้าเดิมอะไรต่างๆ สภาพยังของเดิมนะครับ ราคานี้ย่อมเยามากนะครับ ลูกค้ารีบๆมาเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ราคา 129,000 บาท กับ Toyota Vigo ตอนเดียวคันนี้นะครับ รีบกันเลยนะครับ ใครอยากจะได้โอนมัดจำมาจองมานะครับ เดี๋ยวผมนิพนธ์ออโต้คาร์คุยวิดีโอคอลแล้วก็เซ็นรับอะไรต่างๆ ให้ลูกค้าได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ 129,000 บาทจำหมายเลขทะเบียนไว้ 1975 เห็นสภาพนี้บอกได้คำเดียวว่าคุ้มแน่นอน 129 คุณเอาไปไว้ใช้ทำมาหากินได้อีกยาวนะครับ ดีกว่าซื้อถามว่าถ้าซื้อกระบะนะครับก็ 7 8 9 หมื่นนะครับ90,000ได้ไม่ขนาดนี้เลยนะครับ ก็เก่านี้อีกอันนี้129,000 บาท เล่มพร้อมโอนให้นะครับ ราคานี้ต่อรองได้เล่มพร้อมโอนให้นะครับ ลูกค้าคันนี้โช้คหน้าไม่ดีนะ เดี๋ยวผมกำลังจะเปลี่ยนให้นะครับ ย้ำเลยนะโช้คหน้าไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ อะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ 129,000 บาทสนใจโทรเข้ามาได้เลย 0985984026 รถอยู่จังหวัดมหาสารคาม ถนนมหาสารคามไปโกสุมพิสัย ติดป้ายใหญ่ๆว่า นะครับ ติดป้ายใหญ่ๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 สำนักงานใหญ่ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ยูเวสบุ๊กธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ สนใจนะครับ โทรเข้ามาหาได้เลยนะครับ 0985984026 นะครับ